สวัสดีครับ วันนี้มี Honda City ท้าย Z นะครับ มาแนะนำ ปี 44 นะครับ คันนี้ งวดเพียง 2,100 บาทนะครับ 48 งวด ออกรถ 5,000 บาทนะครับ ไม่เช็คเครดิตไม่ต้องค้ำประกันนะครับ งวดเพียง 2,100 บาทนะครับ 48 งวด เดี๋ยวมาชมรอบๆคันกันนะครับ ทาสีไม่ขาดนะครับคันนี้สนใจติดต่อ 0611393135 นะครับ <coughs> เล่มพร้อมชุดวนนะครับคันนี้ เงินสด 59,000 บาทนะครับ ใช้เงินออกรถเพียง 5,000 บาทนะครับ ผ่อน 2,100 บาทนะครับ 48 งวดนะครับ ผ่อนเท่ามอไซค์เลยครับ เดี๋ยวมาชมเครื่องกันนะครับแอร์เย็นนะครับ ใช้งานได้ปกติครับ ดูภายในกันนะครับ มีแผงข้างประตูนะครับขาดอยู่นะ เบาะไม่ขาดนะครับ แอร์เย็ นะครับ ระบบไฟออกทุกจุดนะครับ ครับสนใจติดต่อ 0611393135 นะครับ คันนี้ผ่อนเพียง 2,100 บาท 48 งวดนะครับ ออกรถ 5,000 บาทนะครับ ไม่เช็คเครดิตไม่ค้ำประกันนะครับ ติดแบล็คลิสต์ออกรถได้นะครับ รถอยู่อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะครับ ติดกับอบต.ดู่ทุ่งนะครับ มีหลายคันนะครับ สนใจติดต่อดูรถได้ครับ ตอนเดียวครับ ไทเกอร์D4D ตาด้าครับผม ครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ